ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สามารถกดติดตามช่อง หนึ่งสองศูนย์เก้า ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
หมดแล้วครับ
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วทุกคนเข้าแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเอาสลิปไปดูทุกคนเข้าแล้ว
สี่หมื่นห้า
โอ้โห
โอเค
นี่
เฮีย
เฮ้ยทุกคนผมมาเห็นมันดราม่ากันเฮ้ย
ไอ้คิม ทำไงวะ
มันเครียดใหญ่
ไอ้เหี้ย
เงิน
เลย
แสนกว่าบาทเลยนะเว้ย
อะ
แสนกว่าบาทอะโอ้โห
มันหายหมดเลยอะ
มัน
ไอ้
หาย
เครียดมันจะ
เหี้ยมัน
หมดเลย
ร้องไห้
เครียดจริง
อะ
จะร้องไห้เหรอวะเฮ้ย
ว่ะไอ้เหี้ย แจ้งตำรวจไหมไอ้เหี้ย
ว่ามันทำยังไง
เฮ้ยแจ้งตำรวจไม่ใช่แจ้งตำรวจเหรอทุกคน
ให้ให้ตำรวจแบบไปสืบอ่ะเออ
ชิบหายแล้วไงล่ะ
เออต้องแจ้งตำรวจแล้วว่าวะไอ้เหี้ยเงินหายเลยนะไอ้เหี้ยหายไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผม ไม่ไม่คืนผมไม่คืนผมไม่คืนไม่ไม่รู้ว่าเป็นใครอะ
ไงชาวพิกิจทุกคน วันนี้พี่ฟิล์มมีเซิร์ฟพิกเซมอนดีๆมาแนะนำระบบต่างๆมากมาย เซิร์ฟลื่นมาก ไม่มี lag แม้แต่นิดเดียว มีโปเกมอนครบทุกตัว บอกเลยเซิร์ฟโคตรดี แล้วก็ยังมีระบบต่างๆอีกมากมายมาเล่นกันได้ที่เซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี Pixelmon อี วี รายละเอียดต่างๆใต้คลิปเลยนะครับผม
เฟนคราฟ Official
โอเคนะผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งไอเอกกับไอโกกิมทุกคนผมจะลอกเอาตังค์มาทุกคนตังค์จริงนะทุกคนเข้า wallet เลยอะแบบขายของอุปกรณ์ไอทีนะผมตอนนี้ผมได้ทำการแบบว่าเปิดร้านขายคอมขายอะไรพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยทุกคนแล้วมันจะมาซื้อไว้แต่ผมมีกติกาก็คือเอาตังค์จริงนะทุกคนใช่แล้วผมจะไปส่งของให้ให้แบบว่าถึงที่มันเป็นกฎของเซิร์ฟนะทุกคนใช่มันเป็นกฎของเซิร์ฟทุกคนแบบขายของในนี้ก็ส่งถึงที่ที่บ้านในชีวิตจริงนะทุกคนนะครับก็ตอนนี้ผมแปลงร่างกลายเป็นผู้หญิงรับแม่แม่ค้าเว้ยทุกคนแม่ค้าตัวจริงเขาไม่อยู่นะผมแปลงเป็นแม่ค้าเว้ยจะมาหลอกขายของแล้วเอาตังค์แล้วก็บิดไปเลยทุกคนแบบตอนนี้มันจะทำยังไงกันนะทุกคนก็ผมเข้าใจแหละว่าทุกคนกำลังเปิดเรียนนะทุกคนเอ้ยครับก็ตอนนี้อย่าลืมพิมพ์ ซี พี นะทุกคนโอเคครับก็คนเยอะทุกคนโอเคก็ไปแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
โอเคครับเพื่อนพิมพ์เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว
ใช่
มันมันอัดคลิปกันแล้วเอ้ยหรือ
แล้วเราเหลือแบบ
เออสร้างเสร็จ
มันไม่ได้อัดก็ไม่รู้ทุกคนมันแบบ
อุปกรณ์ใช่ไหม
มันแบบคุยสมจริงกันนะมันเกม
ใช่บ้านเรายังโล่ง
ใช่
สมจริงนะทุกคน
เลย
ลงโจงเลยชิบหอย
ดูดิดูดิ เออมันตอนนี้มันสร้างบ้านเหรอทุกคนมันโล่งโจ้ง
ต้องเราเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะฮะ
มันซื้ออุปกรณ์ร้านค้าผมไงทุกคน
ซึ่งแถวนี้มีร้านเปิดอยู่ใช่ไหมฮิม
เฮ้ย
ใช่
ขโมยขึ้น
ร้านเปิดโอเคงั้นเราไปกันเลยเพื่อนแล้วมันก็ขี่หลังไปเฮ้ย
ไปกันเลยเพื่อน
ขี่หลัง
มันมันอากาศ
ไปกันเลยเพื่อน
ไปด้วย
ดีกว่า
ไปกันเลยเพื่อน
อากาศมันแบบสดชื่น
อ่า
ไอ้
สดชื่นเมมึงพากูเตย
เฮ้
เกมมึงขับรถมึงพากูตายเบน
ยไปไหนกันวะ
ไม่ขับ
เฮ้ย
เอามึงไม่ได้ขับเหรอ
ปิ้ว
กูขับไป
มึงเอา
เฮ้ย
เอารถลอยได้
เอารถ
ปิ้ว
อ๋อ
เอารถลอย
ปิ้ว
อ๋อรถบัสอ๋อ
ได้เอา เอารถไปเอารถไปนู่นแล้วเอาไปขับไป
เฮ้ยดูมันดิ
ขับเองนี่
นี่จะไปทางไหนวะทุกคนพิชนอลทุกคนเดี๋ยวผม
professional
ขับไปไหนเนี่ย
ไป survey ที่ร้านก่อนละกัน
แล้วแล้วประเด็นคือร้านอยู่ไหนล่ะ
ชิบร้านอยู่ทางนี้นี่
ซ้ายอยู่ด้านซ้ายไม่ใช่
เนี่ย
ร้านอยู่ตรงที่ไหนเล้ยเฮีย
ตรงนี
อ๋ออ๋ออ๋อถอยก่อนถอยถอย
ร้านอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวคนตรงนี้มันไม่เห็นผมแล้วทุกคน
อ๋อตรงนั้นอ๋อเห็นเลี้ยวเห็นเลี้ยวก็ว่าอยู่
ชึบชึบชึบโอ้โหโหนี่จะทำรถมันพังเนี่ยวะชึบเรียบร้อย
เออ ไปเข้าไป รถก็ไม่อ่าเอารถหาย
รถพัง
เออช่าง
โอ้โห
รถพังเดี๋ยวไปที่ติ๊กก็ถึง
มันเถอะเออไป
ไม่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 
แล้วแล้วเรามาเรียกผมทุกคนจะตะโกนเรียกผมผม
ไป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 
ร้านร้าน
นี่ร้านอะไรเนี่ย
จะโกงแม่งเลยแบบ
ร้านร้านร้านยังมาตุยร้าน
สักสองสามพันอะไรเงี้ยทุกคน
อี ร้านอุปกรณ์
เฮ้ย
นี่อุปกรณ์ไอที
อุปกรณ์แบบขายอะไรบ้าง
อุปกรณ์
อุปกรณ์ไอที
อุปกรณ์
อะไรมี
ทุกคน
ไอที
บองว่ะ
ไม่น่าไม่
ไม่มีใคร
ชึบ
ไม่ไม่
อยู่ไม่มีใครอยู่เลยเอ้ยมีรองเท้าด้วยรองเท้าสวยจังเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เจ้าของร้านอยู่เนี่ยอ๋อนี่ไง
เชื่อเชื่อเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้นี่เฮ้ย
อ่าเจ้าของร้าน
ใครน่ะ ของ
เฮ้ยอุ้ย
เนี่ยนี่นี่หน้า
ร้าน
ไง
เคาน์เตอร์
เว้
จ๊ะ ไงจ๊ะ
ทุกคนกำลังนอนดึกอ้าวสวัสดีครับ
หืมเอาอะไร
วันนี้ผม
กันหรอ
มาซื้ออุปกรณ์มาซื้ออุปกรณ์ครับผม
ได้
อืม
ครับ
อุปกรณ์ไอทีแล้วก็เฟอร์นิเจอร์
อุปกรณ์พวก
เลือกได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ อืม
นะจ๊ะเลือกได้เลยนะจ๊ะอือหือ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
ชึบชึบชึบ
เลือกได้เลยนะจ๊ะ
โอ้จี
เฮ้ยดูมันช้อปปิ้งกันทุกคนลองดูมันช้อปปิ้งกันดีกว่า
เลยคิมเลือกเลือกเลยเพื่อนเลือกเลยตามใจนายสักอันเลย
โอ้โห อืมสอบถาม
นี่
เอ้ยเอาเอาไว้สล็อตอื่นสิดูเห็นเป็นตัวแล้วนั่นเอ้ย
ราคาได้นะ
เราถามราคาเลยนะจ๊ะ
สอบถามราคาได้นะเว้ย
ใช่แล้วสอบถามราคาได้เลยจ้า
โอ้โอเคครับโอเคโอ้ย
ดีนะเพื่อนดูดีๆเอ้ยมีตู้เกมได้วย
โอ้
ตู้เกมว่า
โอ้โหอยากให้หมดเลยโอ้เอาเก้าเก้าอี้ด้วยนี่ เอาไม่ซื้อบ้างวะเพื่อน
เออ
เลือกดีๆนะ
เฮ้ยนี่ไงซื้อให้นายเลยให้เอานายเลือกก่อนเลยเลือกให้หมด
ต้อง ใช้เงินจริงซื้อ
ดีมาก
อ้าวแล้วหายไปไหนอ่ะจอหายไปไหน
อยู่กับฉันหรือเปล่าวะไม่ไม่ได้อยู่กับฉัน
ทางเรา
เลือกดีๆนะต้องใช้เงินจริงซื้ออ๋อโอเคครับอ๋อแล้ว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 จอเอาอยู่นี่
จะ
อ๋ออยู่กับเองอ่ะเอ้ยเลือกดีเลยเงินเองพอ
ใช่ แล้วส่งของจริงถึงบ้านให้ทุกคนโหมันเอามันเอามันเยอะจังวะ
เองเองนะฮะ
บัตรเครดิตเยอะบัตรเครดิตเยอะนี่เอาเลือกเสร็จแล้วเอาเลือกเสร็จแล้ว
เอาเยอะโอ้โห
เออโอ้ดูเสร็จ
โห
ซื้อบ้างดีเอก
แล้วอ่ะเรา
เลือกเสร็จแล้วเหรอ
เอาเอาไม่ไม่ไม่เราเราจะยังไม่ใช้ตอนนี้ไงคิมเก็บตังค์ก่อนไงแต่
เดี๋ยวไม่ใช้ตอนนี้เออเก็บตังค์ก่อน
เราจะให้เป็นของนายก่อนโอเค
อื ม โอ
ไปให้มา
อ๋อ
เคเลย
เคาน์เตอร์ให้เขา
ชึบไปเคาน์เตอร์ใช่ไหมชึบโอ้โห
อ๋อ แล้วแล้วแล้วโอนโอนเงินยังไงครับเลขบัญชีมีไหมครับ
ทาง wallet จ้าทาง
ไม่ใช่นี่โอนแล้วนี่
wallet จ้า
ทาง wallet จะอ๋ออ๋ออ๋อขอ
ทาง wallet
ใช่
ขอเลขบัญชี wallet นะครับ
โอเค
เลขบัญชี wallet ใครอยาก donate donate นะผมแปดแปดศูนย์เจ็ดสี่แปดเจ็ดห้า
โอเค
โอ้โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังโอนนะฮะ
เลย
ซื้ออะไร
ปึ๊บ
บ้างหรอ
กี่บาทอ่ะ
โอนโอน
<laughs> ไอ้
ซื้ออะไร
ซื้ออะไรบ้าง
เหี้ย
บ้างอ่ะมึงเอามาให้ให้เขา
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
ดูดิอีเวนต์
ยังไม่รู้เลย
นี่นี่
อ่าโอ้โห
นี่โอ้ดูมันซื้อของดิทุกคนได้ทำไมผมมีของเต็มเลยผมไม่เป็นไร
มันดูเยอะอย่างวะ
โอ้แค่แค่แปดอย่างนี่เอง
โอ้โหแปดอย่างโอ้โห
ไปจองไปจอง
โห
ยังไงครับว่างครับป้าเจ
ราคา
ป้า
ราคาหนักนะนี่
เจแม่ค้าสวยๆมึงป้าอะไร
ราคาหนักนะนี่
ราคาหนักนะนี่หนักเลยนะคิมหนักเลยนะหนักขนาดกันเชียวนี่กี่บาทนะฮะกี่บาท
โอ้โห โอ้โห เอาจริงเหรอ
สักใบสักใบ
กี่บาทเหรอจอสามจอ
ไม่
อ๋ออันนั้นอันนั้นผมไม่เอาจอสามจอครับเอาจอสามจอออกก็ได้ครับ
ขอ
อ๋อจอสามจอออกชึบเดี๋ยวเอาไปเก็บ
ไม่เอาก็ได้
เอาจอทำจอเฉย
ก่อน ชึบเอาจอสามจอไปเก็บก่อนทุกคน
แม่เขาบอกราคาก่อนเราไม่ได้ยินยังไม่เห็นราคาเลย
ชึบชึบ
ก็รู้ไงจอสามจอมันต้องแพงแน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวไปบอกมันไม่รวมจอสามจ้อเท่ากับเท่าไหร่ดีทุกคนเท่าไหร่ดีอะสามหมื่นไหมทุกคน
อู คิม ทำอะไร <laughs> ดูว่ามึงทุบอธิบาย <laughs> มาแล้วเขาก็มาแล้ว
ไม่ รวมจอ
กี่บาทครับกี่บาท
นะจ๊ะ เอ้ยกดผิด
แล้ว
พิมพ์อะไร
โอ้พิมพ์ผิด
เอาใหม่ดิ
ไม่
เพื่อน
รวมจอ
อับลบเยบลาบลา
นะจ๊ะ
เออ
ไม่รวมจอนะจ๊ะ
ไม่รวมจอนะจ๊ะ
ไม่รวมจอนะจ๊ะใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ราคา
เย่
สี่หมื่นห้าอะไรกันทุกคนโกงมันสี่หมื่นห้าพันบาท
อ๋อสี่หมื่นห้าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เลย
เย่สิบัง
โอ้โห
อะไรครับผมรอดว่ะได้อยู่
เอโอนดิ
ได้จ้ะ
อ่ะฮะกลัวโอเค
ฮึบโอ้ยเรามันโอนนะทุกคนเรามันโอนก่อนทุกคน
เออโอนดิเพื่อน
คนแล้วครับ
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วทุกคนเข้าแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเอาสลิปไปดูทุกคนเข้าแล้ว
สี่หมื่นห้า
โอ้โห
โอเค
นี่ผมเอาอันนี้นะเสื้อ
เฮ้ยคนรับของนะครับรับของ
เสื้อเชื่อแบบเอาความเชื่อใจไปก่อนทุกคน
ของรับของ เอ้ยไปได้ของแล้ว
อีก คนไม่เอาหรอ
เรา
กลับบ้าน
ตั้ง
อีกคนไม่เอาหรอ
เจอต่อไม่เป็นไร
อีกคนไม่เอาหรอก
เอาครับผมเดี๋ยวมาซื้อใหม่
โอ้ได้เอาแล้ว
ไป
นะ
คุยกัน
แล้วผมลองขนตัวหน้ามันทุกคนดีนะมันไม่รู้โอ้โห
ตื้อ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 
โอ้โห
เอ๊ะจะว่าไปร้านนี้ของมันราคาแปลกๆนะอีก
ราคาแปลกๆว่ะ
สี่หมื่นห้าเลยนะ
เอ๊ะราคามันแปลกๆจอคอมก็ไม่น่าจะถึงหน้าน่าจะสักสี่พันเออคอมพิวเตอร์นี่ก็สักแค่หมื่นกว่าบาท
ยังไม่กลับมาใหม่นะ โอ้โห สี่พัน โอ้โห
ราคาแปลก
ทางเข้าอยู่นี่อีเวน
ราคาแปลกๆว่ะ
ๆลืมลืมลืม
ไหนลงวางวางได้ไหม
นี่มันจะเอาวางไว้ไหนวะ ยูทูบเบอร์ว่ะยูทูบเบอร์สร้างตัวเย้ดูดิ
เออ
เออ
เอาเครื่องเสียงมาไว้ตรงนี้แล้วกันนี่
มีอะไรด้วยอ่ะ เครื่องเสียงโอ้โหสตูดิโอว่ะ
เออ เครื่องเถียงเครื่องเถียง
ไม่ได้ไว้ถ่ายคลิปกันนะทุกคนตรงเนี้ยแต่มันยังไม่มีโต๊ะเลยอ่ะโอ้โห
ปังเออ ไม่มีโต๊ะไอชิบหาย
เดี๋ยวเราเรามีโต๊ะก่อนทุกคนมันต้องมาซื้อโต๊ะแน่นอนเชื่อผมดิ
เลขไงอะไม่ไม่มีโต๊ะ
โอ้โห โอ้โห ต้องเอาโต๊ะมาแน่นอนทุกคนโอ้โหดูผม
ให้เปิดหลังไม่มี
เปิดคอม
เป็น standby รอด้วยเป็น standby รอดีกว่าโอ้โห
ติดติดติด ไอ้
Two thousand years later.
เราจะไปซื้ออีกรอบไหมฮิม
เฮ้ยมันมาซื้ออีกรอบไหมทุกคนวันต่อ
เอาโต๊ะ
เรา
มาแล้ว
เอาโต๊ะ
ไปซื้อแบบเดิมกันเถอะ
ทุกคนวันรุ่งเช้าผ่านมามันจะมาซื้ออี
ไป
โต๊ะ
กวะทุกคนผมได้ยินมันมาซื้อ
ซื้อแบบเดียวกับเองอ่ะไอไอไอเองเลือกอ่ะเอาแบบแบบเดียวกันอ่ะ
ให้เลือกว่ะ โห
โอเคโอเค
คลิปเดี๋ยวรอรอรอมัน
เออเออขอ
เดี๋ยวดู
มาแล้วทุกคน
ขอแบบ
ดู
รอมันมา
ขอแบบเดียวกัน
แม่ค้าแม่ค้าจัดร้านก่อนแล้วกันกำลังเพิ่มของทุกคนแม่ค้ากำลังแบบลงของชึบ
เลือกเลือกเลือก เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาลงของวดีเลยของมา
ไง
ผมซื้อของแบบแบบเดียวกับคนนี้เลยครับ
อ๋อ
ขอขอขอโต๊ะสี่ตัวนะฮะโต๊ะสี่ตัว
ได้เลยจ้า
โต๊ะสี่ตัวเลยเหรอ
คนละสองไง
หยิบเลย
อ๋อคนละซองอ๋อ
รอบนี้ทุกคนหยิบเลยนี่
หยิบเลย
โต๊ะโต๊ะสี่ตัว
หวับ
ชึบนี่โต๊ะสี่ตัวนี่ทุกคนโต๊ะสี่ตัว
หวับ
โอเคที่อย่างนี้เลย
ไม่ต้องไปสี่ตัวจะเอาอะไรอีกวะ
โอเค แล้วขอบเซตเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอดโจ้ด้วย
อืม เซตเดิมทุกอย่างเหรอนี่เหรอชึบนี่เหรอโป๊ะโป๊ะข้างบนมีอะไรอะข้างบนมีอะไรวะทุกคน
โอ้ยครับ ไปกลับบ้านหยอกหยอก
อืม
เฮ้ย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 มานี่
ข้างบนมีระบบ surround ข้างบนมีระบบ surround เหรอทุกคนมีระบบ surround
อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้จ่ายเลย
ชึบ แค่นี้เหรอ
ขาดอะไรอีก อ่าไอคิม
เอาแค่นี้เหรอ
หมดแล้วอ่ะ
เก้าอี้เราเอาเก้าอี้แล้วครับ
แล้วเก้าอี้เหรอยังไม่ได้เอามา
เก้าอี้เออเก้าอี้ gaming ทุกคนเหลือเก้าอี้
เก้าอี้หนึ่งตัว
gaming ผมจะหยิบมันเยอะๆเลยทุกคนแล้วผมจะไม่ให้ของ
ใช่เลือกเก้าอี้
นี่ไงเขียวมาเลยกะจีมานี่อะไรกิกะจีปะ
มันทุกคน ชึบชึบชึ บ ดูซิเอาสีเขียวทุกคนโอเค
อ้าว ทางเข้าอยู่นี่
เดี๋ยวแม่ค้ากำลังเดินลงไปทุกคนแม่ค้าเดินมาแล้วจ้าแม่ค้าสวยยังไงมันก็ตกหลุมรัก
ของก็จะมีประมาณนี้
โอ้มีอะไรบ้างอะชึบนะโยนมาสิโอ้ประมาณนี้เลยเหรออืม
คิมทุบอะไรไป
เราพูดเฉย
มีประมาณนี้อ๋อ
เอาไปวางเดี๋ยวนี้มึงไปวางคืนเขาเดี๋ยวนี้
ๆเอาให้เขา
เท่านี้
เอาให้เขา
มึงวางมึงให้มึงเอาคืนเขาเดี๋ยวนี้มึงไปวาง
รวมๆ เท่านี้
เออเอาคืนแล้ว
ทำไม
รวมๆหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนด้วยทุกคนหนึ่งแสน
เอาคืนแล้ว
อ๋อ
ห้าพัน
ราคากี่บาทครับ
บาท จ้า
เอ้ยมันโอ้โห
เอ๊ะมันทำไมแพงกว่าของกูวะ
ใช่ หนึ่งแสนไง
เอ้ยมันแพงวะอันดีกว่าก็ได้มันแพงขนาดแสนห้าเลย
แพงเหรอ
เอ๊ะแปลก
เนาะ
โต๊ะ
แปลกแปลกแปลก
ให้ดูดีแปลก
มี คุณภาพ
เดี๋ยวน่ะเย่
โต๊ะมีคุณภาพ
ทำไมราคามันสูงอ่ะอ๋อโต๊ะมีคุณภาพ
ต้องมีคุณภาพ
สี
มันเพิ่ม่เพิ่มโต๊ะไงคิม
อ๋อ
อัน
สี่ตัวไงเออมันเลย
ใช่
หนึ่งแสนไงเออ
ใช่แล้วอืม
ไอ้โต๊ะหมื่นกว่าบาทไอ้เหี้ย
โอ้ย
<laughs> โดนหรือเปล่า
เลยไหม
ไม่แพงไม่แพงอะเบอร์เดิมเนาะพี่
นี่โอนเลยไหมทุกคนใช่เบอร์เดิมใช่แล้วเบอร์เดิม
โอเคครับโอเคครับ
โอเคโอเค
โอนโอเคครับ
หนึ่งแสนแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันโอนจริงเฮ้ยโห
เรียบร้อย
โอเคจ้าโอเคจ้าแล้วก็
เออ
แล้วก็
งานส่งของมาด้วย
ปุ๊บไปแล
โอ้เค
วไปแล้ว
ว่ายไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
เอาส่งส่งของโหแต่เขา
ไอ้ฮิม
คามุย
บริการส่งของกากมาก
คามุย
ไอ้ยเขาคามุยไอ้ครีมเขาคามุย
คามุยทุกคนมันหัวร้อนทุกคนมันเสียตังค์เป็นแสน
ไอ้เหี้ย
ของ
อ่ะ
โอ้ไม่นะอีก
มันโอนจริงทุกคนเสียตังค์เป็นแสน
ของที่ซื้อไปอ่ะเอาแล้วเงินให้หายไปอ่ะหนึ่งแสนห้า
เฮ้ยผมไม่คืนผมไม่คืนผมจะไปซื้อของทุกคน
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เรียบร้อย
ชิบหายแล้วเออ
ของหายหมดเลยแล้วแล้วแล้วที่บ้าน
เรียบร้อย
โอ้
อ่ะแล้วถ้าแล้วที่บ้านของเราหายไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมเอา
ไอ้
อ่า
ของขาย
ครีม
เออว่ะ
แม่งเลย
มึงไปดูที่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวคามุยคา
อุตส่าห์
เร็ว
มุยคามุยชึบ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 
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เติมแคสในเกมไอ้สัตว์เอ้
คามุยคามุย
ย
ดูแกในเกมไอ้ครีม
ระเบิดเดี๋ยวระเบิดบ้านมันด้วยทุกคน
มึงคิดว่าของในบ้านมันหายปะวะ
ชึบเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยก็ว่าไม่เข้าดีกว่า
ไอ้ครีม
ตุ้มเรียบร้อยคามุยคามุ
ไอ้ระเบิด ไอ้คิม
ไอ้
บ้าน
ยคา
เหี้ย
ระเบิด
มุย
ไม
เรื่องของหายหมด
่ เอาไม่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เลย
ไม่
เอ
คามุ
เหลืออะไร
า
ย
เลยเอ้า
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยโดนต้มจุ
หนึ่งแสนเลย แสนหนึ่งแสนห้าเลยนะกับสี่อีกสี่อะไรสี่หมื่นห้าวะ
เออ
โอ้โห
เฮ
ผมว่าพอี
ใช่
ย
ตัวทุกคน
หายหมดเลย
โอ้
สำหรับคลิปนี้
ทั้ง
ไม่
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทั้งเครื่องเอ้า
subscribe ผมด้วยนะทุกคนช่องเอกไอคลิปได้คลิปเดี๋ยวเราเราดูมันบ่นอยู่ดิ
โอ้นี่ทำไงอ่ะไอ้คิม เงินกูด้วยนะไม่ใช่เงินมึงนะเงินกูนะ
เดี๋ยว ไอไอไอเอกไอเอกเจ็บ
เฮียโดนอย่างนี้มันโดนแม่
เอาต้องไป
หนักอะ
ด่านะ
ติดต่อร้านติดต่อร้านติดต่อร้านไอ้
เข้าเข้าตัว
เอ้า
เหี้ย
ติดต่อร้านคามุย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 
เอาโดนแม่ด่าแล้วนะ เฮ้ยขโมยไปเร็วอ่ะเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะ
เอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเกินแม่ค้าโคตรเร็ว
ไอ้ โอ้
เฮีย
เฮ้ยทุกคนผมมาเห็นมันดราม่ากันเฮ้ย
ไอ้คิม ทำไงวะ
มัน
ไอ้
เนี่ย
เครียดใหญ่
เหี้ย
หนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะเว้ยมันหายหมดเลยอะ
เลย แสนกว่าบาทอะโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ย ต้องทำไงอ่ะไอ้เหี้ย
รอฟังวันนี้ทุกคนผมจะไม่
หนึ่ง
ไอ้
คืนจริงๆนะผม
แสนเลยนะเว้ย
เหี้ย
จะไม่คืนนะทุกคนไม่รู้มันเป็นผมนะทุกคน
ไอ้เหี้ยแคสในเกมแม่งไอ้เหี้ย
แม่งอ่ะ
อย่าไปบอกมันนะ
สัตว์เติมไปตั้งเยอะไอ้เหี้ย
เหี้ยเงินจริงกูอ่ะเงินจริงกูเลย
ชิบชิบชิบ
อุตส่าห์ไอ้
นะหาย
เฮียมันจะ
เหี้ยมัน
หมดเลย
ร้องไห้
เครียดจริง
อะ
จะร้องไห้เหรอวะเฮ้ย
ว่ะไอ้เหี้ย แจ้งตำรวจไหมไอ้เหี้ย
ว่ามันทำไง
เฮ้ยแจ้งตำรวจไม่ใช่แจ้งตำรวจเหรอทุกคน
ให้ให้ตำรวจแบบไปสืบอ่ะ
ชิบหายแล้วไงล่ะ
เออ ต้องแจ้งตำรวจแล้วว่าวะไอ้เหี้ยเงินหายเลยนะไอ้เหี้ยหายไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผม ไม่ไม่คืนผมไม่คืนผมไม่คืนไม่รู้ว่าเป็นใครอะคืนด้วย
เออไอ้เหี้ยแม่ง
เหี้ย
เฮ้ยเครียดใหญ่เล้ยอะ
ไอ้เอ ยโดนเกลียนว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมเจออะไรแบบเนี้ย
โอ้
แย่ว่ะ
ตอนแรกแม่งก็นึกว่าร้านจะไว้ใจได้ที่ไหนได้
โอ้โห
แม่งหลอกไอ้
เออ
แม่งหลอกว่ะเชีย
เหี้ย
เอ้ยแม่ง